วางให้ตรงให้ตรง ข้างหลังอย่างนี้อะไร โอเคขอว่าอาจได้รับเงินรางวัลถูกต้องมาดูมาดูว่ามาดู ตอนห้า ลูกสาวครับเรียกลูกสาวมาให้รางวัลด้วยเลยสามคนคนละพันครับคนละพัน
ไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันยืนก่อนแล้วพี่ค่อยเรียง อ่ากูไม่ลืมหรอกกูก็ไม่โง่ อ่าใครก็ได้มาคนแรกอ่าพี่แป๋วฮะพี่แป๋วเยอะตรงนั้นโอเค ส่งซิกนะเอาดีๆอย่าส่งซิกกันอีกนะตายแล้วบทหลายบาทเดี๋ยวเนี่ย เริ่มเลยครับแป๋ว แล้วแต่ดวงเอาแล้วครับของกระถามาแล้วโอ้โหมือซุยกันเลยเฮ้ย อ่ะเสียฮะ อันนี้นี่จับใบดำใบแดงฮะ หยิบมาเป็นสีแดง แล้วก็วาง เฮ้ย เฮ้ยดูนี่ไงนะแป๋ว ตบมือแป๋วกันแล้ว โอ้ พี่แป๋วได้ เห็นไหม โอเคอ่ะไม่เห็นแล้วหยิบคนละขวดวางเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ่ะมาดูผลงานเองครับ มีใครถูกไหม ไม่ถูกเชิญกลับไปครับไปนั่งที่ฮะอ่าไปฮะอ่า สามคนครับทีละสามคนผมว่าจะมีคนถูก
สามคนสามคน
เฮ้ยใครรักวิ่งอะไรไหนจะมาจ้องอะไรขนาดนั้นใครรักวิ่งไอ้บ้า
เลือกวางสลับได้นะ
เลือกวางได้นะ แต่คุณก็งงหยิบเลยฮะ เลือกเอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รีบมาดูผลงานเองฮะ พี่สิทธิ์ถูกต้อง เอาพี่สิทธิ์ไปครับคนนี้ได้ที่หนึ่งครับคุณพี่สิทธิ์ตบมือพี่สิทธิ์ไปแล้ว ไอ้ทีมงานสลับบ้างดีไม่รู้ไต่นะ อ่ะมาทีละสามคนครับเชิญครับ มาฮะเล่นได้ทุกคนนะครับ พี่สิทธิ์โอ้รู้สึกเป็นไงครับพี่สิทธิ์แขวนหลวงพ่อแล้วครับ อะอะไรนะพี่สิทธิ์บอกว่ารู้สึกดีใจ หยิบฮะหยิบฮะ เฮ้ย โห วางแล้วคือวางเลยนะเฮ้ย เฮ้ยโห คือสามคนเลยเฮ้ยมาดู เฮ้ยรู้ได้ไงวะ แปว แปว ไปฮะไปเลยครับไปเอออ่ะทีมงานครับไปเลยครับพี่แดงครับเตรียมสลับฮะ เริ่มรัวครับ พิสิทธิ์คนเดียวครับประตูหนึ่งมาไปสองอ่ะสองอีกคนนึงครับ ลุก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 มันจะโดนปลั๊กไฟนะลูกมาขยับไปนี้ อันนี้อ่า อ่าครับหยิบทีฮะหยิบแล้วก็วาง หนึ่งสองสามดูผลงานครับ
ไอ้น้อย
เย้ น้อยขวามือครับเข้าไปได้กับวิสิตนะ
คุ้มค่าที่ลื่นล้ม
คุ้มค่าที่ลื่นล้ม มาครับมาครับ เอาครับตอนนี้ก็ ถือว่าได้เพิ่มได้หนึ่งพันบาทสองคนแล้วครับ มาครับมา มาครับมาใครยังไม่ได้เชิญครับ
มาสามคนเลยครับ
อย่าเถียงกันดิอย่าเถียงกันเออไปฮะเออ เริ่มครับจับสิ่งที่ใช่ วางในสิ่งที่ชอบ ถ้าเกิดโบนัสแตกนะผมเพิ่มให้เป็นคนละสองพันถ้าวางถูกทั้งหมดสามคน ผมให้เลยจับคู่มา ถ้าถูกกันหมดสามคน ติ๊กตอกติ๊กตอก
วางเลย
หนึ่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ย อ้าวมาดูผลงานเลยครับ โอ้โห โอ้เข้ารอบคนที่สามครับไปฮะโอ้โหสามคนแล้วมีพี่สิทธิ์ มีน้องน้อยแล้วก็ น้องฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่ออะไรนะ เบิ้ลโอเค เอาละครับสามคนนะครับถ้าถูกโบนัสแตก อีกคนนึงครับใครยังไม่เล่นเลยนะ มองตาอะไรขนาดนั้นโบ๊ทไอ้เหี้ยเพราะแล้วแต่ดวงเหมือนกัน เอาแล้วได้สามคนแล้วครับ ถ้าถูกทั้งหมดสามคนพร้อมกันเพิ่มเป็นคนละหนึ่งพันเป็นคนละสองพัน ทีนี้สกันเฮ้ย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 แหมไอ้นี่พวกนี้ส่งส่งส่งซิกให้เพื่อนออกไปเก้า ไว้ใจยิบ แล้วก็วาง น้ำเปล่าอยู่ตรงไหน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้บอสมึงนี่ไม่ดวงดีขนาดนี้วะ บอสเข้ารอบอีกแล้วครับโอ้วันนี้สี่ห้าพันนะบอส โอ้โห ไม่โกงแน่โอเคโอเค อ่ะมาใครยังไม่ได้เชิญครับสามคนจับคู่มา เฮ้ย เฮ้ย มองอะไรไม่เห็นเหรอเห็นไหม อ่ะไม่เห็นได้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้ออกมาเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้โกงก็ถามจริง
ไม่มีไม่มี
เออออกมาเลย ไปไปอยู่ได้อยู่ไปดูไปเดี๋ยวไปซ้ายเดี๋ยวโกงกันออกไปเออทีพี่ป้องเดียว ยึดวาง หนึ่งสอง สามมาดูผลงานครับ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก นี่ได้ เมื่อกี้เราได้กี่คนนะพี่สิทธิ์น้อย พี่เปิ้ล แล้วก็ โบสสี่คนหมดหรือยัง ใครยังไม่ได้เมื่อกี้ไว้ใจไม่ได้เลยของไอ้โบสไม่รู้ถูกวางยาว ผิดพี่รันงงเองเลยจะวางเอง เออ หยิบครับ อืมคิดดีๆคิดดีๆเอามาดูผลงานว่านะ
คิดดี
คิดดีๆ โอ้โห เฮ้ย โกงเนี่ย อ่ะขอบคุณทุกคนครับอ่าขึ้นเวทีนะครับคนที่ได้จับไป เชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับ
ยากยาก
คนเดียวครับคนเดียว ออกไปฮะไอ้ยายหนึ่งแน่จะมาส่งซิกให้ลูกสาวออกไป ไอ้นี่โดโด โกงตั้งแต่รุ่นแม่ยันรุ่นลูก ไปไปไอ้ผลการส่งแม่ออกไป
คนเดียวคนเดียว
อะไรมองหน้าไม่ไม่เกี่ยว แล้วแต่ดวง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูนี่ดูนะ เอา เฮ้ยคนเดียวคนเดียวตังค์หมดไปแล้ว มาดูผลงานเอาเบียร์วางเลยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้วาง เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งวาง หนึ่งวางเลย
คนเดียวคนเดียว
คนเดียว
วางวางในวงกลมขวดเดียวคนละขวด
อ่ะไอ้วาง อ่ะมาดูผลงานตัวเอง ไอ้พี่หมดเวลา ได้ สลับกันไหม ฮ่ามาดูผลงานเองเมื่อกี้ถูกอยู่แล้วไอ้พี่สลับ มันถูกไหม คนที่ได้คือพี่โบกับ พี่เบียร์ ไปครับขึ้นเวทีครับต้องเต้นนะเดี๋ยวได้ตังค์ ถ้าไม่เต้นไม่ได้ตังค์นะครับ